ขอบคุณผมไม่รู้คุณคือคุณคือใครแต่ขอบคุณที่บอกว่าให้เล่น Happy Wheels บนเอ่อ Firefox และตอนนี้คือมันลื่นมันลื่นมากๆเลย ต่อให้ลื่นยังไงแกก็ตายเหมือนเดิม อันนี้จริงผมไม่เถียง Pogo Level นี่โหลดอย่างเร็วด่านอะไรจัดมาเถอะแต่เดี๋ยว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 นะด่านนี้เออฉันอุตส่าห์ลื่นทั้งทีแกจะให้ฉันเล่นด่านนี้ได้ยังไงกันละปะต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 ะโตโตว่าจะว่าใจจะปั๊บปั๊บแต่ไหนๆก็เข้ามาแล้วเกมก็ลื่นแล้วจัดสักหน่อยจะเป็นอะไรไปเอ้ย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 ด่านคือไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคหรือว่าไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย ลบสวิง อะอะ อะไรเนี่ย ฮัลโหลเดี๋ยวนะแกลื่นก็จริงแต่ทำไมแกมีปัญหาล่ะเฮ้ยนี่อุตส่าห์ลื่นแล้วดันมีปัญหาอีกเหรอจะบอกโอ้โห ผมต้องกลับไปเล่นไหนคุณไม่มีทางหนีกรรมของคุณได้ไม่ขอร้องแล้วไม่ ฉันอยากเล่นอยู่ที่นี่ฉันอยากสิงสถิตอยู่ใน Firefox ฉันจะไม่อยากกลับไปที่เดิม Simple Love อ๋อด่านนี้มันชื่อว่า Simple Level ไม่ใช่ Simple Love
นั่นสิพ่อจะไป love ใครอะ
พ่อตอนนี้พ่อรักตัวเองก่อน
แน่ใจนะ
แน่แน่แน่ใจสิลูก
จะว่าไปแล้วรู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับ
เออใช่พอไม่แหลกแล้วการละเล่นนะมันเข้ามันคืนเครงมันโอ้ ไม่เป็นไรไม่โกรธอย่างน้อยเกมก็ลื่น
เอาจริงๆนะต่อให้ลื่นยังไงพ่อก็ไม่ผ่านเหมือนเดิม
โอ้ยบ้าเอ้ยลูกมันแกบ้าแกก็รู้ว่าพ่อพยายามขนาดไหน
มันก็ถูกผ่านมาหลายปีพ่อก็ยังพยายามอยู่อย่างนั้นน่ะ
เอาไอ้บ้าคนเรามันต้องพยายามไปเรื่อยๆไงเขาเรียกว่าจะได้เอ่อปฏิบัติ อะไรถอนหายใจทำไมฮะใช่สิแกคงไม่ภูมิใจหรอกที่มีพ่อแบบนี้ ทำไม
พูดดีก็ถูกอีก
เอาไอ้นี่เอาละครั้งนี้ทุกคนจะได้รับรู้ว่าพ่อน่ะเก่งแค่ไหน จะถอนหายใจทำไมนักหนาวะฮะแกก็รู้ว่ามันเป็นการพูดเขาเรียกว่าให้ขวัญกำลังใจเออแกก็น่าจะรู้ดีนะแกเป็นลูกฉันเนี่ย
แล้วหนูยังไม่ว่าอะไรเลยอ่ะ
เออโทษทีพ่อแค่เครียดไปหน่อยพ่อแค่ตื่นเต้นว่าเออเขาเรียกว่าไม่ได้เล่นเออแบบนี้ลื่นๆมานานไง
อ๋อ
กลับไปเล่น Google Chrome แรกๆซะไม่ฉันจะเล่นที่แห่งนี้ฉันจะอยู่ที่นี่เพราะที่นี่นะมันลื่นปังนะได้โปรดแต่ที่นี่ไม่ใช่ของคุณคุณก็รู้ว่าเกมนี้มันอาจจะมีแหลกแล้วก็มีบั๊กอยู่ไอเสือฝั่งนั้นนี่แกไม่เห็นใจฉันเหรอผมก็เห็นใจอยู่แต่ผมทำตามหน้าที่งั้นแกก็ตายในหน้าที่แล้วกันเฮ้ยจะปับปับเรียบร้อย
โอ้ยพ่อนี่พระเอกมากเลย
ขอบคุณลูก
เอ้ยไม่ไม่ไม่พูดผิดตัวลาย
โอ้ยบ้าเอ้ยออกไปไป
เดี๋ยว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 หนูสัมผัสถึงความชนะ
เออไออ๋อ
เออหนูขอถอนคำพูดหนูส สัมผัสถึงความพ่ายแพ้
จะถอนคำพูดไหม
อะไรนะนะอ้าวชนะ
Rope Swing รัสเซีย เออ แล้วมันแตกต่างยังไงจากอ้าวโอ้โอ้โอ้ Bottle Run Epic
อ่าอย่าบอกนะว่าพ่อจะมาแก้เกมอะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เมื่อครั้งที่แล้วพ่อและไม่ผ่านด่านแบบนี้เพราะพ่อแหลก แต่ครั้งนี้พ่อจะมาแก้เกมอีกครั้งหนึ่งพ่อจะไม่ทำให้ลูกผิดหวัง และคนดูผิดหวังแน่นอน
ขอร้องนะพ่อ
อะไร
หยุดพูดอะ
เออ พ่อจะลองดูถ้าเกิดว่าพ่อไม่พูด พ่อจะชนะไหม
อ่าหนูจะดู
อืม ตายก่อนเพื่อน
โอเคโอเคงั้นพ่อพูดเหมือนเดิมอะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วป่าวะฮะ
เฮ้ยแต่ในแก๊งเด็กดีของผม
แก๊งเด็กดีอะไรของแกฮะ
พ่อไม่รู้จักเหรอ
เฮ้ยแก๊งบ้าๆบอๆของแกน่ะเหรอฉันไม่อยากรู้จักหรอกเนอะ
พ่ออยากผ่านไหมล่ะ
มันก็อยาก
แล้วพ่อเป็นเด็กดีหรือเปล่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันวะ
บอกก่อนว่าพ่อเป็นเด็กดีหรือเปล่า
จะเด็กดีหรือไม่เด็กดีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกวะฮะ
ถ้าเกิดว่าพ่อเป็นเด็กดีพ่อก็จะผ่านไง
โอ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไร
แกล้งเด็กดี
แก๊งเด็กดี Pogo Fight Hard เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉันละไม่เข้าใจจริงๆเลยทั้ง map ในเกม Happy Wheels มีแต่ map บ้านี่ทำไมกันวะ
แก แก
อะไรคุณผู้หญิงเป็นอะไรฮะมันหนักหนาสาหัสเป็นอ้า อ๋ออ๋ออ๋อนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะคุณผู้หญิง
แกไม่เข้าแก๊งเด็กดี
แก๊งเด็กดีบ้าเด็กดีบอลอะไร อ้า
ถ้าแกเข้าแก๊งเด็กดีแกคงไม่ตายหรอก อ๋อ
นี่แหละสภาพของคนเข้าแก๊งเด็กดีแต่พวกเรายังรอดนะเออว่ะ
แก๊งเด็กดี
แก๊งเด็กดี My Final Goodbye การจากลาเหรอสวัสดีครับผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วผมออนครั้งล่าสุดก็ปี สองพันสิบห้า แล้วก็ไม่ได้แตะต้อง ไอ ดี นี้เลยตั้งแต่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามผมก็กู้ ไอ ดี ผมได้ ผมก็เลยตัดสินใจสร้างแมปนี้ขึ้นมาเพื่ออำลาทุกๆคน ผมไม่ รู้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยแต่ผมไม่อยากจะทิ้งเกมนี้ไปโดยไม่บอกกล่าวยังไงก็ขอบคุณที่เล่นเกมของผมนะครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตอนนี้ เก้าถึงสิบ ปีขอบคุณ Happy Wheel ที่อยู่ทำไมน้ำตาไหลมันสนุกมากเลยครับ ขอบคุณทุกๆคนสำหรับทุกอย่าง อะไรวะเนี่ย My Jumps
เออไม้จำเป็นญาติอะไรกับไม้ครับหรือเปล่าฮะ
มันไม่น่าเกี่ยวข้องอะไรกันเลยด้วยซ้ำแล้ว My เจ้า โอเคโอเคพ่อว่าแบบนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับระเบิดนะลูกนะ
โอ้พ่อไม้ก็แปลว่าระเบิดไงพ่อโอ้พ่อเรียนภาษาอังกฤษไงอะ
เอาไอ้นี่มาย้อนสอนมาย้อนสอนดูฉันจะ
เอาพ่อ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 เดี๋ยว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 หน้าหน้าหน้าหนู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 พ่อหน้าหนู
นี่แกหัดโตซะบ้างนะมะผ่านมาสิบปีทำไมตัวแกยังเท่าเดิม
พ่อรู้จักโคนันเปล่า
ทำไม
มาถามไม่เฉย
เอา เอาเฮ้ยชนะเฉยเว้ยยัมมี่โรบสวิง อะไรคือโอ้ยโอ้ยโอ้ยหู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 ไอ้บ้าเอ้ยโอเคผมว่ามาถึงเวลาที่จะเล่นด่านของคุณผู้ชมแล้วล่ะพิมพ์ลีพุงนะบาดาบาดาปับปั๊บดูซิว่ามีคุณผู้ชมสร้างหรือเปล่ายังไม่มีโอเคครับเอาไปว่าวันนี้ลุงพีกับ Happy Wheel คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับดูท่าว่า Firefox นั้น Happy Wheel ลื่นก็จริงฮะแต่มีปัญหาในการเล่นไม่ได้บ้างเล่นได้บ้างผมคงต้องกลับไป Google Chrome อีกรอบนึงนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเจอกับวิบากกรรมในการแหลกนะครับนะครับก็ขอบคุณครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างแบบให้ลุงพีนะถ้าเกิดชื่นชอบด้วยอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างๆเลยครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Happy Wheel